แสรถไฟฟ้ามาแรงเลยมากเลยครับ เพราะประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหนระหว่าง 2 คันนี้ ซึ่งประหยัดน้ำมันไม่แพ้รถไฟฟ้าเลยกับคันนี้ BMW 530e Elite นะ ราคาอยู่ที่ 1,90,000นะครับ ขอย้ำนะครับ 1,90,000 ปี 2019 ออกห้างเกือบ 3 ล้านนะครับคันนี้ ตอนนี้เหลือ 1,90,000 ประหยัดแค่ไหน อัตราสิ้นเปลืองนะ 30 กิโลลิตร สบายๆเลยกับคันนี้ คันนี้มีประตูดูดมาให้ทั้งหมด 4 บานเลยนะครับ กับ 530e คันนี้ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ยางใหม่นะครับ คันนี้ยางปี 2023 นะครับ เป็นยาง Pirelli เลย เจ้าของเก่าดูแลมาดีแน่นอน ฝาท้ายนะครับ ที่เก็บของด้านหลังค่อนข้างเยอะ สะดวกสบายแน่นอน เก็บของได้เยอะ นี่มีช่องเก็บของแยกด้านล่างด้วยครับ ตัวนี้นะครับเป็นจอตัวใหม่แล้วฟังก์ชันให้มาครบเลย ดูทันสมัยขึ้นนะ ไม่ได้ดูเชยเหมือน BM รุ่นก่อนๆนะครับ เกียร์หัวเกียร์รุ่นใหม่ จอขนาด 12.3 นิ้วนะครับคันนี้ ที่นั่งด้านหลังนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายเหมาะกับเป็นซีรีส์ 5 แน่นอน ผู้บริหารก็ใช้ได้หรือใช้ในครอบครัวก็ได้นะครับสำหรับคันนี้ หรือจะเป็นคันนี้ครับ Benz 350e ตัว Avantgarde คันนี้ปี 2019 นะครับ ออกห้างอยู่ 3,490,000 ปัจจุบันเราเสนอขายอยู่ที่ 1,190,000 และที่พลาดไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากครับ 30 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในส่วนของความเรียบหรูต้องเบนซ์คันนี้เลยครับ หน้าจอตัวใหม่ขนาด 12.3 นิ้วนะครับผม มีฟังก์ชันมาให้ครบเลย มี touchpad มาให้นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ช่องแอร์แบบใหม่ เรียบหรูสามารถส่งแอร์มาถึงด้านหลังได้สบายๆเลยครับ เบาะสีน้ำตาล คันนี้ที่สำคัญเลยครับ เลขไมล์เพียง 90,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเหมือนกัน ในส่วนของที่นั่งห้องโดยสารด้านหลังก็ไม่แพ้กันนะครับ กับตัว Mercedes คันนี้กว้างขวางสะดวกสบายเรียบหรู เหมาะกับเป็น Mercedes มากเลยครับ มาต่อกันที่ยางและล้อแม็กเลย คันนี้เดี๋ยวซูมให้ดูเลยครับ แม็ก 18 นะครับ ยางปี 2023 มิชลินนะครับ ไม่แพ้คันเมื่อกี้เลย ปี 23 เหมือนกัน และที่สำคัญเลยครับ คันนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ซึ่งทั้ง 2 คันนี้เป็นไฮบริด plug-in นะ ประหยัดน้ำมันมาก ไม่แพ้รถไฟฟ้าเลยนะสำหรับผมว่านะครับ ลองเลือกดูครับว่าจะชอบ BM หรือชอบ Benz ตัวนี้ประหยัดน้ำมันทั้งคู่ ยังไงก็สูสีรถไฟฟ้านะครับ ฝากไว้ด้วยครับทั้ง 2 คันนี้ ยังไงก็ฝากช่องของ Car Butler ด้วยครับ ฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Car Butler หรืออัปเดตหน้าเว็บไซต์เรามีให้ดูตลอดเลยนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ตรงนี้เท่านั้นเองครับ